สวัสดีครับ 18 มีนาคม พ.ศ. 2565 วันนี้สำนักงานธนาคารน้ำใต้ดินชั่วคราว จังหวัดเลยนะ
ครับ ครับ
ได้รับเกียรติอย่างสูงครับจากท่านสุนทร จุฑาธิปพงศ์ปลัดอาวุโส อำเภอหนองหินว่าที่นายอำเภอครับขอให้ท่านโชคดีจริงๆ เป็นเกียรติอย่างสูงจริงๆ คือผมพยายามจะสื่อเรื่องเหล่านี้มา 7-8 ปี ผมมีความฝันอยากจะมาจังหวัดเลย เพราะผมเห็นจังหวัดเลย คือถังน้ำประปาของภาคอีสาน ด้วยบารมีของหลวงพ่อสงบกุศลจิตโตทำให้ผมได้มา วันที่ 18 มีนา 63 นี่แหละคือมาที่นี่ครั้งแรก เพียง1วันก็กลับไป หลวงพ่อก็ให้คิดเป็นการบ้านว่าช่วยผาหวายอย่างไร ซึ่งผมมองเห็นหมดแล้วพยายามที่จะสื่อสารถึงพี่น้องชาวจังหวัดเลย ถึงพี่น้องชาวผาหวาย 5 เดือนแล้วครับ จนเหนื่อยล้าตอนนี้พี่น้องแฟนคลับผมรออยู่ทั่วประเทศ ออกจากนี้ผมจะไปแวะที่อุดร1เคส ไปแวะท่านขุนค้อน1เคสสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์แล้วก็ไปที่อบต.อยู่ในเขตอำเภอกุดข้าวปุ้นอุบลอบต.อยู่ในเขตนาสวงอุบลชัยภูมิยังไม่วางแผนเลย หลังจากนั้นก็จะลงใต้ไล่จากเพชรบุรีไปเป็นลูกละนาดผมมีภารกิจมากเลย แต่ผมเป็นห่วงพี่น้องชาวผาหวาย เป็นห่วงด้วยความรักและห่วงใยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสงบกุศลจิตโตพยายามจะนำสิ่งดีๆมาให้ ท่านมาในวันนี้นะครับ เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่ง ตอนนี้พี่น้องชาวผาหวายกำลังทำธนาคารน้ำดินระบบปิดแบบนี้แหละที่ท่านไปช่วยกันทำนี่ก็คือขุดลงไปเม็ดหนึ่งใส่หินตั้งท่อกี่นาทีนะถ้ารวมขุดก็ผมว่าชั่วโมงครึ่งเสร็จเนาะ
ครับเสร็จครับเสร็จ
พื้นที่1ไร่ประมาณ 2,500 ลูกบาศก์เมตร ยุคก่อนเก็บในโอ่งเก็บในถังพลาสติก 2,500 ลูกบาศก์เมตรก็ 2,500 ใบอ่ะเป็นเงินนับล้านแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมานสิริปัญโยท่านจะบอกว่าเก็บในดิน เก็บได้เยอะ เก็บได้สะอาด เก็บได้ปลอดภัย ข้างบนเป็นโรงจอดรถเป็นที่อยู่อาศัย แต่ข้างล่างต้องเก็บน้ำข้างบนทำสวนยางข้างล่างเก็บน้ำข้างบนเป็นโรงเรียนข้างล่างเก็บน้ำข้างบนเป็นวัดข้างล่างเก็บน้ำอย่างนี้อย่างนี้ ผมได้ทำเรื่องนี้มาตอนนี้เป็นนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกว่าจะได้มาณวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมานท่านเหนื่อยมาก เพราะกว่า 30 ปีไม่มีใครสืบทอดน่าเจ็บปวดนะ เรื่องดีๆ จากพระอริยะ แต่ไม่มีใครใส่ใจ นี่คือการวางตำแหน่งระบบปิดทำอยู่บ้านใครบ้านเราทำอยู่สวนใครสวนเราเฮือนไผเฮือนมัน หน้าไผหน้ามันให้ไผให้มันได้วะ
ครับ ครับ ได้ครับ
เพราะฉะนั้นพอวางระบบปิดได้นี่มันจะอยู่ในระดับไม่เกิน7 เมตร เท่ากับรากยางพาราเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าด้านหลังรับน้ำประมาณ1,000 กว่าลูกบาศก์เมตรนี่มี2หลุมเท่านั้นแหละแยกซ้ายแยกขวาด้านหน้า2หลุมลงทุนกี่บาทอ่ะมันก็เก็บน้ำได้ 2,500 ลูกบาศก์เมตรเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นพี่น้องบ้านผาหวายเริ่มทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ หลังจากนั้นสิ่งที่พี่น้องเจออยู่ทุกวันนี้คืออาชีพการเกษตรงั้นมั้
ได้ครับได้
เจาะ
ก็หาน้ำไม่เจอ
ใครเติมให้ ไม่มีเงินฝากในบัญชีนี่เจ้าชีวิตถอนยังไงแต่พี่น้องจังหวัดเลยเป็นพี่น้องที่โชคดีครับเพราะอะไรน้ำเหือง
เออ มันเลย
น้ำเลยน้ำโขงไม่มีจังหวัดไหนที่มีน้ำผุดไม่มีจังหวัดไหนที่มีน้ำตกเยอะเท่ากับจังหวัดเลยเพราะฉะนั้นเวลาจะแก้ภัยแล้งกราบเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ครับคุณทำให้ต้นน้ำให้มันสมบูรณ์จะแก้น้ำชีไม่ให้แล้งแก้ที่ชัยภูมิจะไม่ให้จังหวัดเลยมีน้ำท่วมแก้ที่ต้นน้ำวันนี้ผมอยู่ต้นน้ำเส้นเล็กๆก็คือห้วยหุ่มกับห้วยนกสงกาน้ำตรงนั้นเคยเป็นสีมรกตแม่นบ่
ครับ
เป็นสีมรกตมากมายผมอยากจะฟื้นสิ่งเหล่านี้ก็ฟื้นที่ต้นน้ำทีนี้ที่ผมอยากมานะตรงนี้ก็คือมันเป็นถังน้ำประปาให้กับภาคอีสานพอมันเป็นถังน้ำประปาให้กับภาคอีสานพอเรารีชาร์จลงไปมันจะเบนไปทางทิศใต้พอมันเบนไปทางทิศใต้ก็เขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งมันแห้งไง
ครับ
ลำเชิญซึ่งมันแห้งไงน้ำพองซึ่งมันแห้งไงเห็นไหมว่าเวลาผมคิดผมจะมองตั้งแต่จุลภาคเล็กๆเป็นมหภาคที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นผม ทำตรงนี้เล่นๆแหละผมจะเอาน้ำกลับอุบลเพอเจออีกไปทำไร่พ่อบิ๊ก
ครับ
ไปทำในต้นห้วยหุ่มเวลาน้ำชาร์จลงนี่มันยิงลงเข้าที่ต้นน้ำพองมันก็เติมน้ำให้น้ำพอง
ครับ
มันก็เติมน้ำให้เขื่อนอุบลรัตน์
ครับ
ลงเขื่อนอุบลรัตน์ก็ลงไปน้ำชีมันก็ไหลหอดเมืองอุบลมันสิบ่หอดบ่
ครับ ครับ
เวลาคิดผมคิดแบบนี้คิดแบบบ้าๆครับคิดแบบบ้าๆเพราะผมได้รับการเรียนรู้จากหลวงพ่อสมานเสมอว่าถ้าจะแก้ภัยแล้งให้แก้ที่ต้นน้ำพดเก็บที่ไหนให้เก็บที่นั่นแต่ณวันนี้พี่น้องผาหวายยังไม่มีใครเก็บแต่มีพร้อมที่จะเอาน้ำออกจากใต้ดินเมื่อเช้าเจาะไหนนะ
นี่ครับตรงนี้ครับ
มีบ่
ไม่มีครับ
ยังคือบ่มี <laughs> ไม่มีใครเติม
ไม่รู้เหมือนกันเออไม่มีใครเติมให้กันเลยไม่มีเออ
นี่แหละที่อยากท่านเอามาจากนั้นผมจะเติมน้ำให้จุดนี้หลังป้ายสำนักงานภูป่าเปาะนี่แหละต้องเขียวเป็นมรกตท้าทายขนาดนั้นทั้งนี้และทั้งนั้นผมเก็บได้แล้ว 2,500 คิว
ครับ
แล้วบ้านหลังนั้นน่ะรีสอร์ทหลังนั้นน่ะแล้วบ้านหลังนั้นน่ะกำลังเกิดการขับเคลื่อนผมไปในหลายพื้นที่ก็เริ่มต้นที่ระบบปิดเมื่อระบบปิดมันเกิดขึ้นกระจายอย่างเช่นผมไปที่ตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์มะม่วงเขาไม่เคยได้กินมะพร้าวไม่เคยได้กินฟื้นหมดเลย ตอนนี้ทำนาปรังเหล่านี้เป็นต้นมีหลายๆเคสในประเทศไทยที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ทำธนาคารน้ำใต้ดินวางเครือข่ายในสวนของท่านตามร่องน้ำที่ผ่านเก็บได้7 เมตรนี่
ครับ
ถ้าผมต้องการจะให้มันเคลื่อนที่มีคนหนึ่งไปขุดอยู่หลังสำนักงานนั่นมันไล่ลงไปหากันเลยไปทางทิศใต้ผมบอกว่าพี่น้องผาหวายจะได้เห็นสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นจากห้วยนกสงกามันไม่มีน้ำมันก็จะมีน้ำจากบ่อบาดาลที่ไม่มีน้ำก็จะมีน้ำอันนี้สวนยางก็เขียวสดชื่นทีนี้ระบบเปิดที่ผมจะวางเนี่ยผมจะขุดให้ทะลุดินเหนียวถ้าทะลุดินเหนียวเมื่อใดแม่น้ำเลยมาทันทีเพราะเขาอยู่ทางทิศเหนือและทิศตะวันตกค่อมโลกเวียนไปทางทิศตะวันออกมันก็ครอบอยู่มันดูดกันมาเลยเพราะฉะนั้นท่านอย่าลังเลและสงสัย ท่านเป็นคนพาผมไปชี้จุดอันแรก
ครับ
ถามผมว่ามาจากไหนเฮ้ยมันมาจากไหนเฮ้ยนั่นแหละมาจากแม่น้ำเลยทั้งที่แม่น้ำเลยอยู่ต่ำกว่าจุดชมวิว
เออ ใช่
มากกว่า200 เมตรมันขึ้นได้อย่างไรจากจุดนั้นมาหาจุดห้วยหุ้ม
ครับ พวกหุ้มนกกากา
ประมาณ2 กิโลครึ่งได้ไหม
ได้ครับได้ได้
ได้ประมาณ2 กิโลครึ่งสูงกว่าอีกทำไมมีน้ำผุดผู้ช่วยลินผู้ดีว่ามีน้ำผุดเพราะเราจึงไปสำรวจไงเวลาผมขุดที่ไหนมีน้ำดันขึ้นมาตามมือรถแมคโครหลังจากนั้นพี่น้องก็จะเข้าใจว่าอยู่ให้มีสาบ่
ได้ นี่ครับ
ไปล้วงสะดือ
ครับ
ล้วงแบบไหนนั่นทำตัวอย่างให้แล้วนั่นคนขับ หลวงพ่อเอารถมาเตรียมไว้ให้5 เดือนพวกผู้เจ้าเฮ็ดอีหยัง ก็แค่ไปล้วงสะดือมันเสียหายใช่บ่คือเปิดช่องลมแล้วไม่ต้องเลยดันขึ้นดันขึ้นทุกสระบ่ดีบ่นี่แหละตอนนี้แหละฟ้าฝนลงมาแล้วยังไม่สายนะครับ
สะดือตัวหนึ่งคือล้วงลึกแค่ไหน
ให้ดูที่หินอุ้มน้ำเพราะเวลาดูที่หินอุ้มน้ำให้ดูในพื้นที่ที่เปลือกโลกหักเปลือกโลกหักหน้าตรงไหนภูเขาสมมตินะขออนุญาตเบรกข้างหลังนิดนึงครับภูเขาลูกด้านนี้กับลูกด้านนี้จะเกิดลำห้วยนี่ห้วยนกสองกานี่มันหักอยู่ตรงนั้นแหละยกมองได้ทางกระดันขึ้นไปห้วยหุ้มไปตัวลงหันเห็นแล้วบอกนั่นแหละผมบอกว่าให้คุณไปตามลำห้วยแล้วไปล้วงเป็นวังเขาก็เรียกวังน้ำวังน้ำวังน้ำวังคือที่อยู่ของกุ้งหอยปูปลา
ครับ ครับ
ที่ไม่มีน้ำแห้งจากที่ซื้อปลาทูเค็มมากิน
ครับ
ซื้ออาหารทะเลมากิน
ครับ
อยู่บนเขานี่อาหารมากมายแม่นบ่
ครับแม่นครับใช่น้ำอุดมสมบูรณ์ก็มีปลา
ดังนั้น ผมเห็นน้ำผุดหลายจุดว่าผมขุดไม่ถึงชั่วโมงหรือไม่ผมครึ่งวันมีน้ำผุดตามวันนี้รู้สึกท่านเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับผมอยากให้ท่านได้รับตำแหน่งสูงๆเพราะไม่มีใครที่มีนายอำเภอธนัชชัยทวีปตอนนี้อยู่สว่างวีระวงศ์มีนายอำเภออนุสรณ์แสงกล้าตอนนี้อยู่ที่แกลงระยองให้ผมวางเครือข่ายให้มีนายอำเภอสมานมิตรนิมาชานะครับผู้ว่าที่รอผมอยู่วันนี้คือผู้ว่าสุราษฎร์ธานีผู้ว่าบุรีรัมย์ผู้ว่าศรีสะเกษเพราะฉะนั้นท่านช่วยเรียนท่านผู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ว่าธนาคารน้ำใต้ดินไม่ใช่สิ่งลวงโลกเพราะฉะนั้นให้ท่านได้ทุ่มเทกำลังใจมาช่วยพี่น้องชาวผาหวายนิดหนึ่งถ้าผาหวายได้เกิดเมื่อใดผมยึดจังหวัดเลยทันทีเพื่อส่งน้ำจากจังหวัดเลยไปช่วยอีสานตอนกลางและอีสานตอนล่างนี่คือความฝันในวันนี้
ครับ วันนี้ก็ได้มาดูงานกับอาจารย์เขาก็เห็นวิธีการทำ แล้วก็เพิ่งเข้าใจอย่างถ่องแท้จริงๆว่าในการทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดเนี่ยคือมันทำง่ายๆ
ง่าย
แต่การเก็บกักเก็บน้ำได้เยอะมาก
ๆยาก
ครับคือจากที่ฝนตกลงมาเมื่อกี้เนี่ย คือน้ำไม่มีไหลไปที่อื่นก็จะลงไปในหลุมหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวน ครับพี่น้องประชาชนทุกบ้านทุกหลังคาเรือนในการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับในครัวเรือนของตนเองหลังบ้านครับหน้าบ้านเพื่อที่จะเก็บกักเก็บน้ำฝนไว้ในใต้ดินใช้ต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับในโอกาสนี้นะครับขอให้ท่านสุนทรจุฑาธิปพงศ์ประสบความสำเร็จอาชีพเจริญรุ่งเรืองเป็นที่พึ่งของคนไทยสวัสดีครับ